สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้รองเท้า New Balance นะครับ ที่ทำการ collab กับ Levi's อ่าก็เป็นสีล่าสุดนะครับที่เขาออกมาก็คือเป็นสีเอ่อสีฟ้านะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีหนังช้างนะครับ สีหนังช้างอะไรเงี้ยอ่าผมก็ได้มาเป็นสีฟ้านะครับ ก็คือเลือกมาเนาะว่าอยากได้สีฟ้าครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอ่า New Balance เก้าเก้าศูนย์ นะครับเนาะ อ่ะมาดูกล่องกันเลยดีกว่า กล่องมาค่อนข้างจะสภาพเยินนิดนึงนะครับ อ่ะกล่องนะครับก็คือฝาด้านบนเป็นสีฟ้านะครับ ตัวเป็นสีน้ำตาล นะ ก็ จะแตกต่างกับ New Balance ปกตินะครับ ที่เป็นกล่องสีเทาอย่างนี้นะ หรือว่า เป็นงาน collab ตัวอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นงาน collab ตัวหนึ่งเนาะที่เขาทำกล่องออกมาโดยเฉพาะเนาะ โอเค ด้านข้างนะครับ เขียนว่า New Balance นะ อ่า ส่วนตรงนี้ อ่ารหัสนะครับก็คือ เอ็ม เก้าเก้าศูนย์ แอล ไอ สาม เนาะ อ่า New Balance นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้อ่า เขียนว่า Levi for Feet เนาะ อืม ด้านล่างครับ ก็มีอะไร ส่วนฝาด้านบนนะมาเปิดฝากันเลย นะครับ ก็เป็นแบบนี้ เขียนว่า Levi for Feet นะครับ New Balance ส่วนด้านใน ก็จะเหมือนกับกล่องของที่ผลิตในอเมริกานะครับ เนาะก็จะคล้ายๆกล่องปกติทั่วไปนะครับ ส่วนด้านในนะข้อความพวกนี้นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ เปิดออกมากระดาษ กระดาษตัวนี้จะมีโลโก้ New Balance อยู่ แล้วก็มีโลโก้ของ Levi's นะครับ ตัวนี้นะอ่ะดูตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ นี่นะครับ นี่อ่าโลโก้ของ Levi's รองเท้า ว้าว สวยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ก็เขาก็ ค่อนข้างจะทำออกมาแบบต่อเนื่องต่อเนื่องนะ คราวแล้วก็ เก้าเก้าสอง เนาะ ตอนนี้ก็เป็น เก้าเก้าศูนย์ นะครับ โอเค เรามาดูกันทีละข้างครับ เรามาดูข้างขวากันก่อนนะครับ ข้างขวานะ นี่ ลดแสงนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าแสงไหนใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะอ่านี่คือแสงที่สีที่ใกล้เคียงที่สุด โอ้ย <laughs> นะครับ อ่าโอเค ก็จะเห็นว่ามันมีโทนสีครีมเนาะสีครีมสีขาวนะครับ แล้วก็สีฟ้าสีน้ำเงิน อ่า วัสดุจะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นหนังกลับ กับยีนนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของรองเท้าที่ทำการ collab New Balance กับ Levi's เนาะ มาดูวัสดุกันใกล้ๆนะครับ หนังกลับนะครับ ก็ จะเห็นว่าค่อนข้างจะเป็นแบบขนออกมานิดนึงฟูๆหน่อยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ร่วมกับผ้ายีนนะครับ ยีนเป็นยีนสีน้ำเงินเนาะ นะครับหรือว่ายีนสี สีกลมหรือเปล่าเออสีน้ำเงิน เนาะ ส่วนโลโก้นะครับ โลโก้ตัวนี้จะเป็นอ่าพลาสติกนะ วัสดุเป็นพลาสติกครับ ตัวด้านในเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ กรอบขอบออกมาเนี่ยเป็นสีขาว ไล่ออกมานอกสุดเป็นสีครีมนะครับ แล้วก็มีป้าย รีวายติดอยู่ด้วย อ่าป้ายรีวายติดอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เป็นอย่างนี้นะ อืม นี่ ครับ ก็ ไล่มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนัง เนาะ เป็นโทนสีน้ำเงินนะครับ ไล่มาจนถึงข้างหลังก็จะมี ตัวปั๊มลงไปนะครับ เป็นสี น่าจะเป็นสกรีนเนาะ เหมือน เก้าเก้าศูนย์ ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้เป็นสีออกครีมครีมหน่อย เขียนว่า เก้าเก้าศูนย์ ครับ ใครมี เก้าเก้าศูนย์ ก็จะรู้นะครับ ในลักษณะเนาะ มาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าตรงปลายเลย ตรงปลายหัวรองเท้าจะเห็นว่ามีเขียนว่า เอ็น บี อยู่ ก็เป็นสี สีครีมครีม เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ อ่าใช่ครับ เป็นออกสีครีมนะครับ ตัวนี้นะ ทำมาสวยนะครับ ส่วนหัวรองเท้านะครับ ก็ไล่ขึ้นไป ตรงนี้จะเป็นผ้ายีน ครับ ผมว่าคือการที่เอายีน Levi's เนี่ยมาทำกับรองเท้าเนี่ยมันดูสวยนะ แล้วยิ่งเวลาแบบยีนมันเก่าอะไรเงี้ยเออมันยิ่งดูแบบดูเด่นขึ้น แล้วไอ้ที่มันเป็น หนังกลับเนี่ย ยิ่งเก่ามันยิ่งสวยนะครับ อ่ะต่อมาลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นวัสดุอีกประเภทหนึ่งนะ อืม ก็ตัวนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันคือวัสดุอะไร นะครับยังไงใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ก็ไล่ขึ้นมานะครับ จนถึงด้านบน ก็จะปั๊มลงไปนะครับ เขียนว่า New Balance เก้าเก้า เอ้ย New Balance ยู เอส เอ เออ New Balance ยู เอส เอ นะครับ ต่อมาดูฝั่งด้านในกัน ด้านในนะครับ ก็มีลักษณะเหมือนกับฝั่งด้านนอกเนาะ ใช้โทนสีเดียวกันนะครับ ลวดลายเดียวกัน ก็คือลวดลายเหมือนเดิมนะ ก็เป็นลวดลายของ เก้าเก้าศูนย์ นะครับ อืม อันนี้ด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้ ส่วนพื้นนะครับ เป็นโทนสีน้ำเงินนะ น้ำเงินตัดขาวนะครับ อ่า ก็จะมี New Balance อยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ อืม อ่ะ ป้ายมาดูป้ายกันหน่อยนะครับ ป้ายเขาก็จะติดมาสองอันเนาะ ก็คือแน่นอนว่าต้องมีป้ายนี้ ป้ายนี้คืออะไร ป้ายนี้ก็คือ เมดนะครับ ก็คือ ที่ผลิตจากอเมริกาจะต้องมีป้ายนี้ ต่อมาอีกป้ายหนึ่งนะครับ เป็นป้าย collab Levi's กับ New Balance ส่วนด้านหลังนะครับ อืม Levi's Profit ก็ จะมีรายละเอียดนะครับ เขียนอยู่ เดี๋ยวค่อยมาดู insole กันอีกทีนะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ มาดูข้างซ้ายกันก่อน ข้างซ้ายกันนะครับ ก็ เป็นลักษณะเดียวกันเนาะ เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างนะ ป้ายเห็นไหมครับ ก็จะติดมา ก็คือถ้าใครซื้อรองเท้าที่ ผลิตจากอเมริกานะครับ มันจะมีตัวเนี้ยติดมาเลย ข้างละ ข้างละใบเนาะ ก็ถ้าใครซื้อก็อาจจะรู้อยู่แล้ว ถ้าใครเคยซื้อนะครับ อืม ลักษณะแบบนี้เนาะ โอเคมาดูพื้นกันสักหน่อย พื้นนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้ ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับเป็นโทนสีครีม เนาะแล้วก็มีสกรีนตรงนี้เขียนว่า Levi's for Feet นะครับ New Balance ก็จะเหมือนกันเลย ตัวหนังสือก็สวยงามครับ ส่วนด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้ อ่ะลืมพูดถึงเชือกผูกรองเท้าไปนะครับเชือกผูกรองเท้าตัวนี้ให้มาแค่สีเดียว นะครับ ตัวเชือกผูกรองเท้าจะเป็นสีออกครีมครีมนะครับตัวนี้ ส่วนลิ้นรองเท้าเมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ดูเนาะ ลิ้นรองเท้านะครับเป็นโทนสี ออกสีขาวนะครับ และป้ายตัวนี้แน่นอนว่า เป็น เอ่อ made in ยู เอส เอ นะ อืม นี่นะครับ เวลาส่องด้วย ยู วี จะเห็น โอเค เดี๋ยวเราไปดู on feet กันครับว่าเป็นยังไง ไปดูกันครับ เป็นยังไงครับสำหรับ on feet แล้วก็ดู detail แล้วผมว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ คือ ถ้าใครเป็นแฟน New Balance เนี่ยคือยังไงก็ต้องหามาให้ได้นะครับ เก้าเก้าศูนย์ วี สาม ตัวนี้เนาะที่ทำการ collab กับ Levi's นะครับ ผมก็ตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่นะว่าจะเอาไม่เอาเอาไม่เอานะครับ จนตัดสินใจว่าเอาสีนี้มานะครับตอนแรกก็ยังลังเลว่าสองสีเนาะเป็นสี สีหนังช้างนะครับกับสีนี้ไปมา ก็ได้สีนี้มานะครับ ซึ่งก็ถูกใจมากนะครับเป็นสีที่แบบดูแล้วเออมัน มันก็ไม่เบื่อนะครับ โทนสีมันใช้ได้นะครับ เมื่อมาร่วมกับยีนแล้วเนี่ย โอ้โห มันดูแบบ ดูดีครับ ดูเด่นขึ้นเยอะเลย เนาะ ก็ ถ้าใครตัดสินใจกำลังจะซื้อนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้ก่อนเนาะ ว่า เราอยากได้ ในลักษณะนี้ไหม โทนสีนี้ไหมนะครับ แล้ว คุ้มค่ากับเงินที่จะเสียไปไหมนะครับ แต่สำหรับผม ผมว่าคุ้มค่าครับ สำหรับรองเท้าคู่นี้ โอเค ส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ